สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ มาทำงานเกษตรกัน นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ มันเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วชีวิตทุกวันนี้นะคะ ในช่วงโควิด จะออกไปตลาดหรือจะออกไปไหนเนี่ยมันจะลำบากมาก แต่ถ้าเราได้ปลูกนะคะ ปลูกผักสวนครัวเนี่ยไว้ใช้เอง มันก็จะเป็นเรื่องสะดวกสำหรับตัวเราเอง จะหยิบจะฉวยอะไรก็ใช้ได้ง่าย ไม่ต้องวิ่งไปตลาดนะคะ เพราะว่ามันอันตรายทุกที่ ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งอันตรายมากนะคะ คุณครูก็เลยอยากมาสอนเรื่องงานเกษตรง่ายๆให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนมาดูนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง 1. รังไข่ที่เป็นกระดาษนะคะ อันนี้เป็นกระดาษนะคะ 2. อันนี้หัวใจสำคัญ หัวหอมนะคะ หัวหอม เมื่อเป็นสีแดงนี่เรียกหัวหอม เมื่อปลูกก็จะเรียกว่าต้นหอมนะคะ ต่อไปถาด ถาดอันนี้สำหรับเอาไว้ใส่น้ำนะคะ เวลาที่ถาดเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเราก็รองไว้ จะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำเลยว่านักเรียนจะทำอย่างไรนะคะ อันนี้ถาด ไข่ลังกระดาษ เรารู้ว่ามันใหญ่ เกะกะนะคะ และนักเรียนหาซื้อได้นะคะ ร้านที่ขายหรือร้านที่เขาจำหน่ายไข่ นักเรียนก็บอกขอซื้อลังกระดาษด้วยครูตุ้ยก็ไปซื้อมาอย่างเงี้ยนะคะ ไปซื้อมาแล้วก็บอกเขาว่าเอาลังกระดาษด้วย เขาบอกว่า ไม่คิดตังค์ละค่ะ ให้ฟรีนะคะ ก็เอามา ครึ่งหนึ่งตัดครึ่งหนึ่งกรรไกรตัดนะคะ ถ้านักเรียนตัดไม่ถนัดก็ให้ผู้ปกครองคุณพ่อนะคะ คุณพี่ช่วยนะคะ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ สองชิ้น แล้วมันก็จะวางได้ง่าย ปลูกได้ง่าย เราลองมาปลูก ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ วางลงในถาดนะคะ แล้วใส่น้ำให้ชุ่มนะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เวลาที่มันเลอะเทอะมันก็จะไม่ออกนอกถาดนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปเลย นะคะ เมื่อลังกระดาษชุ่มน้ำ เดี๋ยวเราก็จะตัดหอมแล้วก็วางลงไป นะคะ ให้ชุ่มๆเลยนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมานิดนึง ให้เขาชุ่มชื้นนะคะ รองข้างล่างได้เลย เวลาที่เราวางลงไปมันก็จะชุ่มอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคะเพราะว่าต้นหอมเนี่ยเวลาที่เราปลูกเนี่ย เราจะรดน้ำทั้งเช้าและเย็นให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นหอมนะคะคราวนี้สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมอีกก็คือ ตัดหัวด้านนี้ นะคะเอาหัวหอมมานะคะดูที่มันต้นสมบูรณ์นะคะไม่เป็นเชื้อราต้นสมบูรณ์เนื้อแน่นเลยเห็นไหมคะก็ไม่เป็นเชื้อราตัด หัวมันนิดนึง นะคะ ตัดเสร็จแล้ววางลงไป วางลงไปเลยนะคะตัดชึบวางนะคะ แล้วก็จะใช้ ส่วนตรงนี้นะคะ ไม่เอาที่มีเชื้อรานะคะ นี่วางไปเลยนะคะ นักเรียนดูแล้วก็เดี๋ยวไปปฏิบัติได้เลยมันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะนี่อันนี้ดำๆเหมือนจะเป็นเชื้อรานะ เอาไว้ก่อนอันนี้ยังไม่เอานะคะเอาที่ สมบูรณ์หัวมันสมบูรณ์นะคะ ใส่ลงไป นะคะเมื่อนักเรียนเรียงหัวหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในถาดสมบูรณ์แล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำถาดเนี่ยไปวางเพื่อให้ได้รับแสงสว่างเพราะต้นไม้ต้องได้รับแสงสว่างด้วยนะคะถึงจะเป็นต้นไม้หรือถึงมันจะแตกออกมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปวางใกล้หน้าต่างนะคะ นะเพื่อจะได้แสงสว่างตรงนี้ชัดเจนนะคะ นะคะเราก็วางไว้นะคะ หมั่นดูแลทุกวันนะคะเช้ารดน้ำต้นไม้เย็นรดน้ำต้นไม้แล้วเราจะเห็นผลงานนะคะนักเรียนทำพร้อมกับคุณครูคุณครูทำเดี๋ยวนักเรียนพอเสร็จนักเรียนไปเตรียมหาอุปกรณ์เลยให้ทางผู้ปกครองช่วยนะคะหาอุปกรณ์มาแล้วก็เริ่มทำ แล้วมาดูการเจริญเติบโตของต้นหัวหอมกันว่าแต่ละต้น จะขึ้นมาอย่างไร เราก็จะประเมินผลมาว่าของใครโต ของใครยังไม่งอกเพราะอะไรนะคะมาวิเคราะห์กันวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆรักษาตัวเองด้วยนะคะ